ตำรวจน้ำรู้อยู่
ผู้ที่มาทำข้างหน้านี่ครับคือเป็นต้นพระป่านะครับวัดบ้านตูม แล้วก็วัดเพ็งต่ำนะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่ได้ติดผ้าป่าทั้งสองวัดก็ดีครับ หรือติดแล้วก็ดีครับ
เดี๋ยวถาดใหม่คนเขาเด็กกันเลยหลอก
ขอให้ทุกท่านนะครับ
รู้หมดเลย
ได้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับถ้าจะคิดถึงประการใดนะครับก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาครับจะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินจะคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะครับเมื่อท่านมีข้าวของนะครับก็ขอให้โชคดี
เวลานั้นก็ดี
ให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับการทอดพระป่า สามัคคีนั้นนะครับการทำบุญนะครับเป็นสิ่งที่ ไม่จำกัดนะครับจะมี หนึ่งสองบาทก็ทำได้นะครับเมื่อท่านทำแล้วด้วยความพอใจของท่าน ท่านก็จะได้บุญกุศลนะครับ เข้ามาสู่ตัวของท่านนะครับ ขอให้ท่านนะครับที่ผู้ที่ยังไม่ได้ติดต้นพระป่านะครับวัดเพ็งต่ำก็ดี วัดบ้านตูมก็ดีนะครับเว้นแต่ที่
ที่ถาดที่คนเขาเนี่ย มันรู้หรอก
วัดที่เคย มาร่วมงานวัดหนองตมของเรานะครับ
แล้วก็
อย่างเช่น อย่างเช่นวัดตูม ผู้ใหญ่สำเริงก็ดีผู้ใหญ่ทวีพรก็ดีนะครับก็จะมี
ถามจริงอะถามรองใหม่เวลาตกน้ำ ไม่เดิน
ผ้าป่านะครับมาทอดที่วัดหนองตมของเราประจำนะครับ
แล้วว่าทางมันดอก
ก็เลย
เมื่อ
ลงหน้าไปเอาไป
ยาม วัดหนองตมของเรามีงานนะครับ จากนั้นแล้วนะครับผู้ใดนะครับที่ยังไม่ได้ทำบุญนะครับขอให้ท่าน มาติดต้นผ้าป่าได้นะครับ ไม่ว่าเป็นวัดบ้านตูม วัดเข็มต่ำนะครับก็ขอให้ท่านนะครับ เมื่อท่านติดแล้วนะครับขอให้ท่านประสบแต่ความสำเร็จทุกทุกคนครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เห็นต่ำเองไปบ้านไหน
ก็ไปเห็นตามเห็นสูงเห็นต่ำไปดิ
มีทั้งสองมีสองบาท
ก็มีตั้งสองบาท
ตูม
แต่ว่าบ้านเห็นมันไปเห็นสูงมันหน่อยไปแหละ
วันนี้ทำสองกองเอง
เองเห็นบ้านเราเนี่ยมาป่าได้ไป
ทำเป็นแบบทำมาถอดมันตุ้มแล้วก็
ดีเนาะ
คิดเรื่องมันก็เอง
ก็ทำได้
ไปกับคิดตรงนี้ไงทำไปเสียงไป เนี่ย ดูบาอยู่ ไปตรงไหนก็ไม่รู้
พารถใครไปล่ะ ไปกับพระได้
อยากจะฟังหัวจ้ะ หัวต่อแต่ต้องฟังหัวเลยเนาะ แต่หัวเนี่ยมันเจ๊แต่หัวคนหนึ่งเองมามันต้องหัวคนเดียว
ขอโทษเนาะมันเป็นกระจับเลยแต่ ว่า จะดีไม่ได้ทั้งนี้
เนี่ย
ครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องนะครับในวันปีใหม่ไทยนะครับแล้วก็ในวันนี้วันผู้สูงอายุด้วย นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับบอกกล่าวไปยังพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายนะครับหลังจากทอดพระป่าเสร็จแล้ว นะครับหลังจากทอดพระป่าแต่ละวัดเสร็จแล้วช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายขอเชิญที่ศาลาประชาคมนะครับช่วยจัดเตรียมสถานที่ นะครับแล้วก็แม่ครัว นะครับและก็ไม่ใช่แม่ครัวด้วยนะครับไปช่วยกันซอยหมู นะครับที่จะไว้ทำกับข้าว นะครับแล้วก็ถ้วยชามที่จะล้าง นะครับแล้วก็ไปช่วยจัดเตรียมสถานที่บางส่วนยังไม่แล้วเสร็จ นะครับที่จะทำบุญกลางบ้านในวันพรุ่งนี้ นะครับ ส่วนในวันพรุ่งนี้ช่วงสองโมงเช้า ช่วงเจ็ดโมงเช้านะครับเราจะทำบุญตักบาตรกันก่อน นะครับและตั้งแต่สองโมงเป็นต้นไป นะครับทางชุดร่างทรงนะครับก็จะเดินทางมาถึงวัดถึงหมู่บ้านของเรานะครับก็จะเริ่มพิธีตั้งแต่สองโมงเช้าในการเลี้ยงเจ้าปู่ นะครับในเรื่องของเซ่นไหว้นะครับท่านใดที่จะเอาไปร่วมนะครับเลี้ยงเจ้าปู่ในวันพรุ่งนี้สองโมงนะครับให้นำไป นะครับให้นำไปร่วม ซึ่งก็ น่าจะเริ่มตั้งแต่สองโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ในช่วงทำบุญนะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านสจวิสุทธิ์เจริญสรรนะครับท่านจะมาเป็นประธาน ในการทำบุญกลางบ้านด้วย ก็ขอเชิญนะครับท่านใดที่หุงข้าวหุงปลาเสร็จแล้วก็ถือ ตะกร้านะครับใส่ตะกร้าไปเหมือนทำบุญปกตินะครับเหมือนทำบุญปกติที่วัด
ไหนหมดยัง เนี่ย
เดี๋ยวหลังจากสรงน้ำพระเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว ก็จะมีการตั้งขบวนนะครับตั้งขบวนแห่พระป่าไปแต่ละวัดนะครับ ก็จะมีวัดบ้านตูนนะครับเหมต่ำ นะครับสองวัดเน้นๆนะครับ
ไปมากินอยู่ตรง
ผู้ใหญ่ไม่ใหญ่ เชิญที่เก้าอี้ด้วยนะ เดี๋ยวให้ลูกหลานได้รดรดน้ำขอพร กับผู้สูงอายุทุกท่านนะครับผู้สูงอายุทุกท่านเลยนะครับเชิญที่เก้าอี้นะครับตอนนี้ทางพ่อทวนกับทางพ่อป๋องนะครับกำลังจัดเตรียมสถานที่ให้นะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับขอเชิญก่อนนะครับขอเชิญที่เก้าอี้ก่อนนะครับ ลูกหลานจะได้ขอพรด้วย ลูกหลานนะครับที่ยังไม่ได้รดน้ำขอพรนะครับเชิญเชิญเลยนะครับเชิญ เสร็จแล้วจะได้ไปตั้งขบวนพระป่า
เออ เจริญเจริญ
เอาไปอีก
เลิกกันไม่เป็นไรเราบอกเปิดประตูไม่ได้เขาเขาไม่รอ
ไม่มีน้ำ
ไอ้บอลเนี่ยถูกรางวัลเนี่ยก็ว่ารางวัลเนี่ย
จกตังตังในกระเป๋าเลย